อีกเรื่องนะครับที่เรื่องของการประมงเช่นเดียวกันที่จังหวัดสงขลานะครับภาคการประมงจังหวัดสงขลาผลักดันให้แรงงานประมงใหม่เข้ามาโดยใช้มาตรา แปดสิบสาม ของกรมประมงเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายและควบคุมแรงงานภาคการประมงได้อย่างชัดเจนขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรอการอนุมัติจากครม.ครับ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอยู่ในไทยพากันทยอยขอกลับไปยังประเทศต้นสังกัดทั้งเมียนมาลาวและกัมพูชาเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากกังวลเรื่องของโรคระบาดและเกรงว่าจะไม่ได้รับการเข้าถึงวัคซีนประกอบกับกฎหมายใหม่ที่ออกมาในขณะนั้นทำให้เกิดความกังวลขาดความมั่นใจแต่ขณะนี้การดูแลให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ของแรงงานต่างด้าวมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยแล้วนะครับอีกทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในสภาวะที่สามารถควบคุมได้และจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นในไม่ช้าทำให้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความต้องการแรงงานมีเพิ่มมากขึ้นครับ
นายสุรเดช นินอุบล นายกสมาคมประมงสงขลาเปิดเผยว่า อุตสาหกรรมประมงและเกี่ยวเนื่องกับการประมงจังหวัดสงขลายังมีความต้องการแรงงาน โดยมีความต้องการอีกประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคน ขณะที่จังหวัดสงขลามีแรงงานที่เป็นคนไทยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นแรงงานต่างด้าว สามสัญชาติ เมียนมา ลาว และกัมพูชา จากการร่วมประชุมหารือกับกระทรวงแรงงาน กรมประมง กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยแรงงานต่างด้าวมาตรา สิบสี่ ของกระทรวงแรงงาน ซึ่งกลุ่มนี้สามารถทำงานได้ทั้งทางบนบนบกและก็ในทะเล ภาคการประมงพยายามเดินเรือให้แรงงานใหม่ที่จะเข้ามาให้สามารถใช้กฎหมายตามมาตรา แปดสิบสาม ของกรมประมง คือเข้าสู่ภาคประมงเพียงอย่างเดียว เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงาน เพื่อดูแลแรงงานภาคการประมงโดยเฉพาะ
และเพื่อให้สามารถควบคุมแรงงานได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการขออนุมัติจากครม.สำหรับการต่ออายุการทำงานของแรงงานเดิม Overstay ที่มีพาสปอร์ตที่ถูกต้องขณะนี้นะครับกระทรวงแรงงานกำลังทยอยต่ออายุให้นะครับหากไม่ทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดก็จะขยายเพิ่มเวลาให้อีก หกสิบ วันหลังจากที่บัตรหมดอายุนะครับทางนี้ได้ฝากถึงผู้ประกอบการหากต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานในความรับผิดชอบให้ดำเนินการหรือทำการจ้างแรงงานที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อลดปัญหาแรงงานผิดกฎหมายในไทยครับ